วันนี้ไปเที่ยวจะไปเที่ยวที่ราชบุรี แต่ว่ามาแวะกินข้าวที่นครปฐมก่อน ตอนนี้อยู่ที่ร้านอะไรนะ ร้าน Taste and Race ก็แล้วอ่า นี่เป็นธีมฮาโลวีนเนาะโยธีมฮาโลวีนเนาะ
ธีมฮาโลวีน
อ๋อเลยต้องแต่งหน้าปะ
อ๋ออันนี้แบบว่าไม่ต้องแต่งเลย
ทำไมนิสัยไม่ดีอะ
<laughs> อะไรนะ
นิสัยไม่ดี
อ๋ออ๋อโอเค อ่ะ เดี๋ยวจะแวะกินข้าวก่อน
วันนี้มาในธีมของ
อ่านี่มาในธีมของอะไร
ดูแบบนี้ดูไม่ออกเลยเหรอ
ฮาโลวีน
ปีจอมทัน
เฮ้ยอันนี้เรามาทัวร์มหาลัยศิลปากรก่อนเนาะ
ใช่
และนี่คือเจ้าถิ่น
อืม
ส่วนคนนี้คือเจ้าที่เจ้าทาง
เปรตอันนี้ก็คือเป็นการทัวร์มหาลัยศิลปากรครั้งแรก
อ่า
เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายข้างหน้านะ
ในชีวิต ซึ่งเคยเลือกจะมาเรียนที่นี่ด้วยก็คือคณะอักษรศาสตร์เนี่ยสายนี้เนาะ
ได้ไหม ใช่ค่ะ
เกือบจะมาเป็นสาวอักษรเหรอ
<laughs> ใช่เกิดจะเป็นสาวอักษร
อ่าแล้วก็ตรงไปอันนี้จะเป็นบ้านพักคนงานที่คนงาน
เดี๋ยวให้ดูก่อน
ไม่ถึงขวามือเนี่ยเหรอ
เดี๋ยวซ้ายมือ
อ๋อซ้ายมือบ้านพักคนงาน
มหาลัยนี้ดังอะไรอ่ะ
ด้านศิลปะ
ด้านศิลปะเออ
อ๋อ ศิลปากร เออเออ มีคำถามอย่างหนึ่ง คำว่าศิลปากรเนี่ย มันคือคำว่าศิลปินไหม
ไม่ก็
ศิลปะกับอากรมีพระตำหนักพระตำหนัก
ก็ก็คือเออถ้าแปลความหมายก็ก็ใช่
ไม่ใช่พระตำหนักเขาเรียกว่าอะไรตำหนักเฉยๆนี่เขามาบูรณะนะเพราะแต่ก่อนมันร้างอันนี้มาทาสีใหม่
เฮ้ยนี่ตำหนักอะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตำหนักอะไร อืม โอ
สีเก่าเป็นสีนี้ป่ะ
้
ไม่เลยค่ะสีเก่าเป็นสีขาวๆแบบจะพังแล้ว
เมื่อก่อนเป็นตำหนักเก่าใช่ไหมนี่มา
ใช่
ตำหนักของใครทราบไหม
ปฏิสังใหม่
น่าจะเป็นของข้าราชบริพารรัชกาลที่หก
แต่ว่าเป็นหนึ่งในอ๋อเป็นข้าราชบริพาร
ใช่
อ๋อ เพราะว่านี่ติดกับพระราชวังสนามจันทร์ซึ่งเป็นของรหก
เออ ใช่ใช่
อ่า
วันนี้อารมณ์เหมือนที่เป็นบ้านพักของคนสวนอะที่เขาแบบ
ใช่แต่ร่มรื่นนะเนี่ย
ทำปุ๋ยทำอะไรแถวเนี้ยเหรอเหมือน
มันมันแบบว่าไม่มี
อันนี้คณะเกษตรแน่เลยใช่ไหม
ไม่มีคณะเกษตร
อ่าไม่มีเหรอ
แต่ว่ามันดูเป็นแปลงเกษตร
แต่ไม่รู้จะไปทำไม น่าจะเป็นของคณะวิทยาศาสตร์
อ๋อ ของคณะวิทย์
ใช่เพราะเนี่ยเราอยู่ข้างหลังคณะวิทย์แล้วตรงไปก่อนเลยค่ะ
นี่ไงมีเป็นไออาคารที่เป็นเรือนเรือนที่ปลูกต้นไม้
นี่มาทัวร์มหาลัยก็ต้องอย่างนี้เนาะ
ตรงไปเลยค่ะตรงไปเลย
คิดถึงคิดถึงมาอยากจะแบบมากลับมาสอนไหม
เคยกลับมาสอนตอนจบใหม่ๆเรียนจบโทใหม่ๆได้เป็นอาจารย์พิเศษแต่ว่าถ้าตอนนี้เหรอก็เป็นติวเตอร์แหละ
แสดงว่าต้องมี
อ่าลงอาหารจ้า
อ๋อเออแต่ตรงนี้ดูคลึกครื้นกว่าตรงนู้นเนาะ
ใช่เพราะว่ามันมีอาคารเรียนรวม
อ๋อ
เนี่ยมันอยู่ใต้เขาเรียกว่าตึกกระทะเพราะมันเป็นแอ่ง
อ่า
อ่า เนี่ยดูดิเด็กเต็มเลย
โอเคอุ้ยนี่ศาลาสระแก้วเจ๊เร็ว
ศาลาสระแก้วแต่ก่อนเขาเรียกศาลาแปดเหลี่ยม
เพราะตรงนี้
เป็นที่อกทกนัดมาประชุมกัน
อ๋อ อกทกคืออะไร
องค์การกระเทยทับแก้ว
อ๋อ
ก็คือน้องกระเทยที่อยู่ในมศิลปากรทุก
อืม
ชั้นปี
อ๋อต้องมาประชุมกันที่นี่
มีการประชุมกันสโมสรสันนิบาต
อ๋อกระเทยทับแก้วเป็นกระเทยที่ดังไหม
สมัคร
ดัง
ระดับโลกไหม
ดังถือว่าคนให้เกียรติเกรงใจซ้ายมือข้างหน้าเลี้ยว
องค์กรนี้นี่คือมีสมาชิกองค์กรประมาณ กี่พันกี่ล้านคน
ครึ่งมหาลัย
อันนี้เราซ้ายใช่ไหม
เลี้ยวซ้ายค่ะเราจะกลับมาทางเดิมเมื่อกี้นี้
ถนนเทพประสิทธิ์นะ
เทพสิทธิ์
อ่าเป็นไงบ้างพระราชวังสนามจันทร์อ่ะไปถือเลยถือ
สวยมาก
อ่า
สวยมากเพราะว่าเราไม่ได้เข้าไป
เขาปิดปรับปรุง
เขาปิดจ้าอ่ะเดี๋ยวจะพาชมพระราชวังสนามจันทร์แบบเร็วๆนะ
อันเนี้ยคานเนี่ยที่เคยเห็นก็คือไอเนี่ยรูปปั้นย่าเหลอะไรนั่นน่ะใช่ไหมใช่นะใช่ปะ
อะไรนะตรงไหนนะเคยเห็น อันนั้นตำหนักอะไรอ่ะที่มี
พระที่นั่งชาลีมงคล
ที่มีย่าเลย
อ๋อ
หายปะ
อ๋อชาลี
ชาลี
ต้องมีกันหาใช่ไหม
ไม่ใช่แล้วคนละอัน
กันหาน่าจะอันนี้ป่ะกันหา
ไม่
มั่ว
มั่วแล้ว
เป็นไม้อ่ะ
แต่อันนี้คล้ายๆกับไอเนี่ยตึกของโรงเรียนวชิราวุธวิทยาลัยอ่ะ
อ๋อรอหกสร้างเหมือนกัน
ใช่ปะ อืม
โอเคนี่ไงรอหกตะเดว ถึงแล้วราชบุรี เขางูเดี๋ยวเราจะไปตอนเย็นเพราะว่าเขาบอกว่าร้อนมากเราก็เลยมาแวะเอ่อโอ่งมังกรราชบุรีก่อนเนาะ เราจะไปตามหาโอ่งมังกรกัน นี่ไง
คือ
โอ่งมังกร
หันไปทางโน้นเถอะ
<laughs> เฮ้ยเราเจอแล้วว่า
อะไร
โอ่งมังกรแต่ว่ามันไม่เหมือนที่เราคิดไว้ <laughs> อ่ะเดี๋ยวให้ดู แต่แล
ไปเดินไปเดินเดิน
ห้อ
ว
ไปดูเถอะ
นาฬิกาเด่นกว่า
เออหอนาฬิกาเด่นกว่า
เธอเดินไปถ่ายนะฉันไม่เกี่ยวฉันร้อน
ไม่ตอนแรกตอนแรกคิดว่ามันเป็นโอ่งใหญ่ๆแล้วมีมังกรพันแล้วมันพ่นน้ำอ่ะที่ที่เราเห็นในคลิปอ่ะ
อืม อ๋อ อันนั้นมันที่สุพรรณบุรีหรือเปล่า
เออแต่ว่าในนี้มันเป็นอย่างนี้ครับ
หรือว่ามันอาจจะมีที่อื่นที่เราไม่รู้
อ่าถือไว้เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปถ่าย
แต่เมืองโอ่งมันไม่ มันเป็นที่ นี่คือถ่ายรูปหรือว่าถ่ายวิดีโอ อ๋อถ่ายวิดีโอ อ๋อโอเค
นี่ อยู่นี่
ก็ว่าอยู่ว่ามีอยู่แค่นี้
เจอแล้วอยู่นี่
<laughs> ต้องเดินออกไปอีกนิดนึงมันไม่ใช่อยู่ตรงนี้
เออ ตอนแรกก็นึกว่าเอ้ยโอ่งเนี่ยนะ โอ่งนี้มันเหมือนโอ่งอะไรรู้ไหม
โอ่งตุ่มใส่น้
บ้านผีปอบอ่ะ แบบว่าเราลงไปอันนึงแล้วก็จะขึ้นมาอีกอันนึงเลยอ่ะ
เวลานี้ก็มีก๋วยเตี๋ยวเป็ด
อ่าเจอแล้วนะ โอ่งยักษ์ราชบุรี
ำกินได้นะ
แล้ว
กินก๋วยเตี๋ยวแห้งเลย ขนมไข่
อ่ะบรรยายตลาดนี้หน่อยสิ
อันนี้คือตลาดสดของราชบุรีนะเข้าใจว่าอย่างนั้น อ่าไอติมกะทิ ก็อารมณ์เหมือนย้อนกลับไปสมัยเด็กๆอ่ะไปเที่ยวตลาดสดที่ที่แถวบ้านที่ต่างจังหวัดอะไรเงี้ยก็ก็ดี มีกลิ่นของความเป็นอาหาร ตลาดสดอ่ะมึง
มีกลิ่นตลาด
<laughs> เออ
เขาคุ้นเคยกับกลิ่นตลาด
แล้วก็ดูแบบ
เมื่อกี้สั่งอะไรมา
เมื่อกี้สั่งน้ำอะโวคาโดปั่นใส่ไอศกรีมกะทิสด
โอเคมาถึงอีกวัดหนึ่งนะครับวัดศรีสุริยวงศ์ที่ราชบุรีนะ อ๋อนี่ไงใช่ใช่ทำไมถึงมาวัดนี้เพราะว่า วัดนี้มีความเป็นศิลปะแบบฝรั่ง อ่าซุ้มประตูก็จะมีความเป็นฝรั่ง แล้วก็โบสถ์ พาไปดูโบสถ์กัน โบสถ์แบบทรงฝรั่ง อ่ะให้ดูกัน ทรงฝรั่งไหม
ปิติกจร
ฝรั่ง
สนะ
โอเค โบสถ์ชัวร์เพราะว่าเราเห็นเสมาล้อมรอบ มีเสมาเสมา พาเข้าไปดูในโบสถ์กัน ตาตาตา ข้างในก็เป็น เว้ยถอดรองเท้าก่อน อ่า ข้างในก็มีความเป็นฝรั่งนิดหน่อย
เป็นบัว
โอเคจบแล้ววัดนี้มีแค่นี้แหละเป็นวัดเล็กๆแต่ว่าสวยถือว่าสวยเลยแหละ มีความเรียบหรู สไตล์ฝรั่ง ไปเดี๋ยวจะไปอีกต่ออีกวัดหนึ่งเป็นวัด วัดอะไรนะอีกทีนึง พระธาตุอะไรสักอย่าง เออไปวัดพระธาตุ ยายหน่อยสิวัดนี้เป็นไง
นี่เป็นวัดเอ่อ มหาธาตุวรวิหารจังหวัดราชบุรี ซึ่งวัดเนี้ยอยู่เขาเขาบอก <laughs> ว่าเป็นวัดที่อยู่ในยุคสมัยทวาราวดีเนาะซึ่งก็เข้าใจได้เพราะว่ามันอยู่ใกล้กับนครปฐมใช่ไหม
อืม
พระปฐมเจดีย์ก็ก็อยู่ในสมัยทวาราวดีเหมือนกัน ถ้าเราดูพระปรางพวกเนี้ย เราก็จะเห็นเนาะว่ามันก็เป็นพระปรางที่ไม่ใช่ทรง ปรางแบบไทยอะเนาะมันก็ ก็ไทยแหละ <laughs> แต่ว่ามันไทยแบบยุคทวารวดี
ไทยโบราณไทยโบราณ
ใช่แล้วก็ระหว่างอ่านดูอย่างก้อนหินเนี่ย มันเป็นศิลาแลงเห็นปะ
อ่า
ซึ่งมันไม่ใช่หินที่อยู่ในในละแวกเนี่ย
อืม
ไม่รู้ว่าไปขนมาจากไหนอืม
ศิลาแรงเข้ากับแกไหม เพราะเป็นคนแรงๆอ่ะ
อันนี้ ไม่เข้าเพราะว่าจริงๆแล้วอันนี้ก็คือต้องเป็น ศิลามณี แล้วก็ฟอน
ถึงแล้วเขางู
เนี่ยถ้าถ้าจะให้มันดูดูคลาสสิกกว่านี้นะรู้ไหมว่าเขาควรเลี้ยงอะไร
อะไรนะ
หงส์เหรอ
หงส์
อ๋อเลี้ยงหงส์
ใช่ อันเนี้ย
เราจะดู Challenger เข้าไปใหญ่ถ้าเรา ให้เขาเลี้ยงจระเข้
นะ ถ้าในอุทยานนี้มีจระเข้
มีฮิปโป
จะดูสนุกมี adventure โอเคประมาณนี้นะก็แล้ว โอ้ยมีทางเดิน มีทางเดินตรงนู้น
อ่าสวัสดีทุกคนวันนี้นะกำลังจะพามาที่เขางูซึ่งเป็น จะเรียกว่าเป็นที่ท่องเที่ยวก็ได้แหละแต่ว่ามันเป็นจริงๆเขาบอกว่ามันเป็นเหมืองเก่า ของที่ ราชบุรี โอ้ยข้างหน้ามีลิง
ลิงลิง
มันจะมาเอาของหรือเปล่า
อันนั้นจะมีลิงลิงตัวนั้นชื่อว่า ปังคุง
เฮ้ยมันไม่กลัวคนว่ะ
มันดูเชื่องนะ ปังคุง
อ้วนมาก
อืมใช่ ตอนนี้กำลังถ่ายไปเรื่อยๆ โอ
เนี่ยถ้ามีกระเช้านะข้ามจากตรงนี้ไปยอดนี้ยอดนี้นะเออน่าจะ
้
น่าจะเป็นที่ท่องเที่ยวได้อีก
แล้วคิดว่าประเทศไทยจะทำไหม
ขายไม่อร่อย
ไม่ทำ
ไม่แน่ไม่แน่
เขาให้ของลิงกินแล้วลิงโยนทิ้ง มันชิมแล้วมันโยนทิ้ง
เออลิงบอกว่าไม่ผ่านมาตรฐานฉัน
เขางูเขางูคือ เขาอ่ะมีงู แต่ว่าเขางูคือเขาคนเนี้ย กินงู
เลย
ตลาดเป็นไงบ้างบรรยากาศ
คลึกครื้นดี
อืม
ก็เป็นที่เดียวที่น่าจะคลึกครื้นที่สุดแล้วในราชบุรี
มีสดิ้งนะมีแมลงทอด วันนี้มาเที่ยวสวนสัตว์ ชื่อว่าสวนสัตว์เขาประทับช้างจังหวัดราชบุรีเป็นอย่างนี้ อ่าเดี๋ยวไปดูกันว่าข้างในมีสัตว์อะไรบ้าง หลังจากที่ไปเที่ยวชมสวนสัตว์มาแล้วใช่ไหมอ่าอยากจะมีการแบบว่าบรรยายพฤติกรรมสัตว์หน่อยไหม
ยาพฤติกรรมสัตว์ว่าไงก็สัตว์ส่วนใหญ่ที่อยู่ในนี้ก็
อืม
เป็นมิตร
อืม
มิจฉาชีพ
ทำไมอ่ะ
<laughs> บอก คือไม่ได้หลอกอะไรเนาะแค่รอรอกิน
อ่า อ๋อรอรอคนป้อน
อยากจะ ใช่อยากจะแนะนำให้สัตว์เนี่ยดูแลตัวเองด้วยก็คือ
อ่า
อาจจะปลูกผักกินเองอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าจะได้ไม่ต้องรอคน
อ๋อ จะจะได้ทำไมนะจะได้ทำไม
จะได้มีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปด้วยกัน
เออมันก็น่ารักอยู่ อยู่ตามธรรมชาติน่าจะอยู่ตามธรรมชาติดีกว่า มีน้องหมีควายชื่อน้องกันเองเป็นตัวเมีย มีน้องหมีควายชื่อว่าน้องภูกระดึงเป็นตัวเมีย มีอีกไหม มีป้ายแค่สองอันอ๋อนี่นี่นี่ มีน้องหมีควายชื่อว่าบ้านคา เป็นตัวเมียเหมือนกัน แต่นี้มีหมีควายสามตัว นี่ไงเจอแล้ว ที่นี่ชื่อว่าเขาประทับช้างใช่ไหมแต่ในนั้นไม่มีช้างจริงมีตรงนี้จ้า หนึ่งตัว หนึ่งตัวท้วน อ่ะซื้อหวยหน่อยแล้วกันซื้อหวย จบทริปเป็นไงบ้าง
รีวิว
รีวิว
ก็ ก็ดี <laughs> ราชบุรีเอาจริงๆในตัวเมืองไม่ค่อยมีอะไรแต่ว่า เราก็ ก็ชิลแบบ feel ชิลมันคือชิลชิลทริปเนี้ยมัน ไม่เน้นเที่ยว เน้นกิน นั่งชิล อะไรประมาณนั้นก็เลย feel good
โอเค เจอกันใหม่ทริปหน้าบ๊ายบาย
บาย